สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกระป๋องนะคะ จากช่องกระป๋อง Patsy Story วันนี้กระป๋องมี trick ดีๆนะคะ ในการขอรหัสประจำตัวแอปพลิเคชัน KMA หรือแอปของธนาคารกรุงศรีด้วยตนเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องโทรเข้าไปที่ call center วิธีนี้จะเป็นวิธีสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนใช้งานแล้วเรียบร้อยมีรหัสประจำตัวแต่จำไม่ได้ แล้วก็ยังใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมอยู่ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าแอปตรงนี้นะคะ แล้วก็มองมุมโฆษณาด้านล่างข้างด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นโฆษณาต่างๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าสอบถามรหัสประจำตัวเพื่อเข้าใช้งาน KMA หลังจากนั้นค่ะระบบจะลิงก์เข้ามาที่หน้า www.krungsrionline.com นะคะ ในหน้าจอนี้ระบบก็จะให้เพื่อนๆใส่เลขที่บัญชีหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะกรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดถัดไประบบจะส่ง OTP มาที่เบอร์ปัจจุบันที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นำ OTP ที่ได้เป็นตัวเลข 6 หลักมากดยืนยันการทำรายการนะคะ พอกดยืนยันรหัส OTP เสร็จแล้วเรียบร้อย ระบบก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาให้เลยค่ะว่า รหัสประจำตัวของเราคืออะไร ของกระป๋องที่เห็นข้อมูลอยู่ตรงนี้ก็คือกระป๋อง 3519 นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้รหัสประจำตัวแล้วค่ะ ก็คือล็อกอินเข้าใช้งานบนแอปพลิเคชันได้เลย ถ้าเพื่อนๆจำรหัสผ่าน 8 ตัวขึ้นไปได้นะคะ รหัสผ่านจะเป็น 8 ตัวขึ้นไป ไม่ใช่พินที่เป็นตัวเลข 6 หลัก ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ให้เพื่อนๆจดรหัสประจำตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเข้าใช้งานให้ กลับเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งมันจะมีคำว่าลงทะเบียนกลับเข้าสู่ระบบให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากนั้นยังไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเลย เพราะว่าเราจำรหัสผ่านไม่ได้ ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าลืมรหัสนะคะ เมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่หัวข้อลืมรหัสแล้วเรียบร้อย หน้าจอแอปพลิเคชันก็จะให้เพื่อนๆระบุข้อมูลนะคะ เป็นรหัสประจำตัว ก็คืออย่างของกระป๋องที่เราขอไปก็คือเป็นกระป๋อง 3519 กรอกข้อมูลส่วนตัวเป็นหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็เลขที่บัญชีวันเดือนปีเกิด พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆบางคนอาจจะมีปัญหากับวันเดือนปีเกิดนะคะ กระป๋องแนะนำให้กดไปที่รูปปฏิทินนะคะ เมื่อกดไปที่รูปปฏิทินแล้วให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่า 2020 เพื่อเปลี่ยนคศเกิดก่อนนะคะ กดไป 2020 แล้วก็สไลด์คศเกิดของตัวเองนะคะ เมื่อคศเกิดเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ค่อยมาเปลี่ยนเดือน กดแท็บ ไปเรื่อยๆ จนถึงเดือนเกิด หลังจากนั้นอย่างกระป๋องเกิดวันที่ 22 นะคะ พอถึงเดือนมกราแล้วกดวันที่ 22 ที่หน้าปฏิทิน ข้อมูลถูกต้องแล้วกดตกลงนะคะ หลังจากเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดได้แล้วเรียบร้อย ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากข้อมูลถูกต้องให้เพื่อนๆกดถัดไป แล้วหน้าจอมันจะให้ทำการตั้งรหัสผ่านเข้าใช้งานใหม่ อย่างที่กระป๋องบอกว่ารหัสผ่านมันจะเป็น 8 ตัวขึ้นไปไม่ใช่พินที่เป็นตัวเลข 6 หลักนะคะ เงื่อนไขของรหัสผ่านก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือเป็นตัวเลขอย่างเดียวก็ได้ 8 ตัวขึ้นไปแต่ไม่เกิน 18 4 ตัวแรกห้ามเหมือนกับรหัสประจำตัวนะคะอันนี้กระป๋องตั้งเอาไว้แล้ว8ถึง 10 ตัวประมาณนี้ค่ะ พอตั้งรหัสแล้วยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งมันจะมี OTP ส่งมาให้ ให้เพื่อนๆยืนยัน OTP ที่ได้นะคะ หลังจากนั้นมันจะขึ้นข้อมูลมาให้เลยค่ะว่าตั้งค่ารหัสผ่านใหม่สำเร็จนะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าเสร็จสิ้นได้เลย เพื่อที่เราจะล็อกอินเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นระบบจะกลับเข้ามาที่หน้าหลักเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆใส่รหัสประจำตัว อย่างของกระป๋องก็คือกระป๋อง 3519 ส่วนรหัสผ่านจะเป็น 8 ถึง 18 ตัวค่ะ ที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่ หลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย พอใส่รหัสประจำตัวรหัสผ่านแล้วเรียบร้อย มันก็ยังจะเข้าใช้งานไม่ได้ทันทีนะคะ มันจะต้องยืนยันข้อมูลก่อน จะขึ้นเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขให้เพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆอ่านข้อมูลเสร็จแล้วเรียบร้อยให้กดยอมรับ พอกดยอมรับแล้วมันจะมี OTP ส่งมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันการเข้าสู่ระบบ ให้เพื่อนๆยืนยัน OTP ที่ได้จาก SMS อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นตัวเลข 6 หลักชุดใหม่ เมื่อยืนยัน OTP เสร็จแล้วเรียบร้อย ระบบก็จะขึ้นอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่ อันนี้ตอนนี้กระป๋องใช้เป็น Samsung A50 อยู่นะคะ ถ้าเราใช้เครื่องนี้ก็กดถัดไปได้เลย หลังจากนั้นค่ะ ระบบก็จะให้เพื่อนๆใส่พินที่เป็นตัวเลข 6 หลักที่เพื่อนๆเคยกดเข้าใช้งานแอปบนมือถือ ก็ใส่พินเดิมได้เลย แต่ถ้าใครจำไม่ได้ให้เพื่อนๆกดลืมพินนะคะ พอใส่พินแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นเป็นคำว่ายินดีต้อนรับ เพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน มันก็จะเข้าไปที่หน้าแอปของเราได้เลย อันนี้ก็คือเข้าใช้งานได้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ อย่างไรแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กระป๋องด้วยนะคะ ถ้ากระป๋องมีทริคดีๆนะคะ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ